หอนสิหอนบ๊วยกลับมาได้ผลจริงๆนะเนี่ยกลับมาชัวร์หรือยันพออ้อนี่ดูตายไปหมยได้กลับมาแล้วใช้ได้ทุกคนครับตกใจแจ้งจากฝ่ายอาคารนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับจะมีการปรับปรุงแก้ไขอาคารครั้งใหญ่นะครับ จึงเรียนมาเพื Luckily, p, ่อทราบนะฮะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับพี่นะครับขอบคุณครับอ๋อผมว่าแปลกๆนะในแป๊กเนี่ยดูสารคดีมาคนญี like ่ปุ oh, ่นเขาก็ไม right ่ใช่ไม่ใ like> ช่ไม่ใช่เพว่าก็เราเพิ่งปรับปรุงครั้งใหญ่ไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเองอ่ะนี่มาปรับปรุงอีกแล้วแปลกนะทําไมไม่แก้ในครั้งแรกอ่ะนั่นสิครับทําไมไม่มีการยื่นประมูลของงบประมาณมาที่ผมด้วยว่าได้กลิ่นแปลกๆแล้วนะครับกลิ่นอะไร่ะฮะ กลิ่นตัวคุณนั้นครับอ่ะกูจะบ้าเหรอพ่อผมอาบน้ําแปรงฟันเสื้อกัซซักหมายถึงกลิ่นทุจริตครับหมายความว่าได้เวลาที่ขบวนการใต้โต๊ะเราเนี่ยจะออกโงแล้วครับสรุปใช้ชื่อนี้จริงเหรอพอ่อจริงๆก็เคยคัดค้านไปแล้วแต่เขาบอกว่าคนชอบชื่อนี้อใช่พ่อครับกลิ่นของทุจริตเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับมันจะออกคาวๆหน่อยผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แหละพอ่อ ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่คนดมมากกว่าคุณมาลดถ,ถ้าเป็นคนโกงเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่หอมหวานดมแล้วมันตื่นเต้นคึกคักแต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักผิดชอบช่วดีมันเหม็นมากเลยโอ้ผมเริ่มได้กลิ่นเหม็นๆแล้วครับนี่กลิ่นแรงจัดเลยคุณมาเลยฮะใช่เพราะว่าพวกคุณเนี่ยเริ่มมีจิตสํานึกที่ดีแล้วก็ได้กลิ่นของการทุจริตแรงเลยใช่ไหมอะผมว่ากลิ่นเหมือนกลิ่นตดอะอ๋อ S <S ใช่ใช่โทษทีโทษทีเมื่อคืนผมผมทานสตอเยอะไปหน่อยออ <S 1> <S 1> พอครับไปอาคารมาแล้วครับสวัสดีครับพอครับสวัสดีครับครับผมไม่ทราบว่าการซ่อมแซมอาคารเนี่ยมีการยื่นเอกสารของงบประมาณอะไรเป็นหลักเป็นฐานมาที่ผมบ้างหรือเปล่า นี่เลยครับตอนนี้นะฮะผมมีผู้รับเหมาอยู่3เจ้าด้วยกันเลยก็ดูดีนะราคาดีถูกกว่าอีกเจ้าหนึ่งด้วยแต่เออครับผมว่าจ้างแน่คุณคุณนะครับเห็นหน้าที่บ่อยๆถ้าพอสนใจนะครับผมว่าเราเตรียมเอกสารจัดซื้อจัดจ้างเลยไหมฮะจัดไปเลยฮะจะดีไหมฮะเออรีบซะด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวขอผมพิจารณาก่อนแล้วกันนะครับครับวันนี้ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยเช่นครับครับ ได้ครับผมอยากให้คุณสองคนช่วยอะไรผมหน่อยครับคุณธนากรผมอยากให้คุณไปตีสนิทกับฝ่ายอาคารทำไมเป็นผมอะครับไม่เคยดูหนังสืบสวนสอบสวนหรอกคนที่เอกใจคนแรกอะคุณต้องเป็นลีดเดอร์ในการสืบแต่ที่ผมเห็นในหนังเนี่ยคนสืบคนแรกตายนะครับเอ้า กอถึงส่งคุณไปไงอ้าพอไม่รู้แหละผมเป็นพออนี่คือคำสั่งไปทำครับอืออ้าวแล้วคุณนะ่ะครับคุณมีหน้าที่หรือยังก็เดี๋ยวผมช่วยคุณธนากรกันได้ครับชวนนะเดี๋ยวแม่ก็อยู่เฉยๆก็ได้ครับไม่ด้อเรียสอะไรโอเคครับ อากาศดีจังเลยนะครับฝนตกนะครับถือว่ามันเริ่มหนาวแลวครับเนี่ยผมเหงื่อแตกเลยเนี่ยเอาอะไรมาหนาวครับอะัยไม่สบายครับอาวสวัสดีครับสวัสดีครับพีอครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับอช่วงนี้ดูดีขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ถ้าผมรู้จักภรรยาคุณนะครับผมจะไปบอกเขาเลยว่าโหโชคดีได้พอหนุ่มรูปหล่อเป็นสามีครับจริงครับผมพอครับผมไม่ได้มีแฟนนะฮะผมโสดครับอ๋อโสดแล้วฮะแต่ก็คงคงจะใช้เวลาในการดูแลตัวเองได้ดีครับดูหน้าผ่องใสมากพอจะมีเคล็ดลับความดูดีบ้างไหมครับดีพะพอเป็นไรบ้างครับเนี่ยวันเนี้ย ผมค่ผมเพาแปอกแปลกแปลกมากวันนี้คุณโอหักมาเหรครับเดี๋ยวถ้าอกหักไปดื่มกับผมสักแก้วไหมฮะจะได้ลืมเธอผมแพ้แอลกอฮอล์ดิพี่แพ้แอลกอฮอล์อีกนั้นทานถั่วไหมครับแพ้ถั่วครับแพ้ถั่วอีกหรือจะลองกินข้อไก่ดูไหมฮะผมเป็นเกาอ่ะอ่ะสักครู่นะครับเอาไปดิฮะนั่นดิ ถ้าแผานตีสนิทใช้ไม่ได้ผลเราก็ปลอมตัวเป็นคนที่เขาสนิทอยู่แล้วสินี่นีนี่นคุณรู้จักคนนี้ไหมเฮ้ยคุณคุณนะผมเห็นที่นี่บ่อยๆนะบอนี่คือคนที่ดีวกับฝ่ายอาคารบ่อยๆไงผมว่าหน้าคุณคล้ายกันมากเลยนะคล้ายตรงไหนบอปิดหนวนนิดเดียวเหมือน,นะนมากค<อ>ุณมาลดเหมือนจริงเหรอ,อ ผมมอบหมายให้คุณทำแล้วกันผมเหรอครับใช่ไปเราไปพักกันก่อนครับไม่มาเป็นผอได้ไงอ้าวขึ้นมาได้ไง <laughs> <laughs> วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับเนี่ยัา <laughs> ผม นี่คุณว่าผมไม่รู้อะฮะว่าคุณเล่นอะไรเนี่ยฮะนี่ถ้าคุณยังไม่หยุดเล่นนะผมไม่อไว้จริงๆด้วยดูออกด้วยครับทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงเลยครับการของบประมาณเนี่ยอยู่ที่พอออเรียบร้อยแล้วผมล็อกสเปคทีโออาร์ไว งานเนรับรองว่าเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็ต์คุณได้ทำแน่นอนดีมากๆครับแต่ว่าที่เราคุยเรื่องนี้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีคนอื่นอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะปลอดภยัยเหรอครับคุณไม่ต้องเป็นวลไปหรอกครับนี่มันแค่แม่บ้านกับยามแค่นี้เองสบายใจได้ดีครับถ้างานนี้ผมได้ทำเนี่ยคุณเตรียมตัวรอรับรางวัลได้เลย <S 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 พวกคุณถูกจ้า พอใช่ผมเองพวกคุณกำลังทำผิดอยู่รู้ตัวไหมการที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและกระทำการใ,ใดๆเพื่อไม่ให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้เสนอราคารายใดให้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐมีความผิดนี่มันอะไรกันครับเนี่ยแล้วไม่ทราบว่ามันมีความผิดอะไรบ้างครับท่านหออ บทลงโทษสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับการทำการทุจริตมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อนหน่วยงานของรัฐพศ2542โดยเป็นการกระทำความผิดที่มีโทษทางอาญามีอัตราโทษจำคุกและประับคุณคุณคุณไม่มีหลักฐานคุณต้อมีกลุ่มไม่ไ <ผม S 1> ด้ไดผมเก็บเสียงที่พวกคุณคุยกัน ไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมจะตัดสิคุณจากการยื่นประมูลราคางานคูกงานของหน่วยงานผมผมไม่ทำงานกับคนขี้โกงจริงครับอย่าไปทำด้วยเลยครับส่วนคุณนี่คือความผิดร้ายแรงผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนโทษคุณน้องๆหนูๆหนูเยาวชนนะครับจำไว้นะครับ การที่เราใช้ความสนิทสนมเพื่อประโยชน์ของพวกเรากันเองนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเอาล่ะออกไปได้แล้วไป้พูนหน้าผมรวมรวมไม่ลดด้วยหรอครับเอาล่ะพวกเราพูดตามผมนะครับจบสวยๆได้ครับพวกเราพวกเราขบวนการใต้โต๊ะขบวนการใต้โต๊ะ เราจะเป็นข้าราชการเราจะเป็นข้าราชการที่ดีที่ดีและเป็นแบบอย่างและเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการท่านอื่นให้กับข้าราชการท่านอื่นให้เขาเท่เหมือนเราให้เขาเท่เหมือนเราเฮ้เฮ้